ไม่รู้ว่ะ stream ไปไหนวะ stream ไปไหน stream ไปไหนวะ stream ไปไหน ไม่เห็นขึ้นเลย มาโบ ไอ้เหี้ยเซ็ตโคตรสวยอ่ะ เพื่อน stream แล้วเหรอ เพื่อน stream แล้วเหรอ ไหนไหนอะ ลิงบักมันบอก ลิงบักเออใช่เข้าไปดูไม่ได้วะ บอกขอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยออมแม่งมึนเว้ยใช่ไหมเมนกูบอกไก่ บอกเอาห้าสิบมาแจกหน่อยครับแอดบอกว่าไม่มีครับมีแต่ไข่เจียวเอ้ยมีแต่ไข่ดาว บอกขอไข่เจียวครับอร่อยกว่าไอ้เหี้ยรั่วจัดเลยแม่เฮียออมอะ แม่งมันวะ เหี้ย รั่วเลย อุ้ย
มึงใส่กูเป็นกระสอบทรายเลย
อืม หัวสองเมตรติด ยังไงอ่ะของจริงอ่ะ ของจริงอ่ะ ฮัลโหลคนหน้าดิบอย มีป่ะ อยากทนนะอยากทนนะดีใหม่อ่ะ ถ้าผมก็มาใหม่ผมเติมมันเนี่ยห้าสิบเนี่ยมีเซตเดียวด้วยเอาป่ะ เอาผมป่ะเอาป่ะ เอาผมป่ะไปเติมมาดีห้าสิบอ่ะผมผมเติมมาห้าสิบเนี่ย ควยอุตส่าห์เติมตัวคอนมาแม่งไม่มีคนเลย เหี้ยเซิร์ฟโคตรกุยอ่ะ แอดมันทำเหี้ยหรือว่าเซิร์ฟเนี้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ตาย ตายเอาตายหมดเลย โง่ โง่มึงอะไอ้แต่กูอยากชนห้าสิบอะเอาวะ กูเติมมาเนี่ยกูมีเซตเดียวกูจะแตกอะ ปล่อยประสาทแม่งเลยเนาะ จริง โหนายทำไมไม่มีคนเลยวะผมมาวันเนี้ย เติมไม่ห้าสิบเอง แล้วเป็นเหี้ยอะไรมึงจะเอากูได้คนไหมล่ะ มึงก็ออกมา แต่เดี๋ยวกูเอาห้าสิบตบแม่งเลยมึงออกมาดิมึงออกมา เดี๋ยวกูสับปืนนะกูบอกเลยนะ ไอ้เชี่ยไอ้เหี้ยกูจะตาย มึงพาเหี้ยอะไร กูจะตายเพื่อน กูจะตายโป้ เฮ้ยกูเดิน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 มันด่ากูแน่ถ้ากูตายอ่ะ
ครั้งสุดท้ายเจอกันที่ไหน
<laughs> โง
เธอลืม่กันแล้วใช่ไหม
ไอ้ควาย
แต่ว่าฉันนั้นยังจำรอเธอได้ยอมให้เธอเจอคนมากมายถึงตอนสุดท้ายมันจะไม่มีฉันอยู่ที่ข้างกาย
เราเจอกันครั้งสุดท้ายเวลาผ่านพ้นจะปีละ วันนี้เธอเป็นอย่างไรบอกว่าเจอคนที่ดีนะ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
มันยังเป็นเธอเสมอในทุกๆบทกวีรัก
แต่มันกากแม่ง
ผมเริ่มยอมรับความจริงเธอไม่จำเป็นต้องมีฉันรูปภาพที่ติดบนฝาผนังมันจะสะท้อนความทรงจำสะท้อนเรื่องราวบนโต๊ะอาหารที่หยิบเอาช้อนมาชนกันเรื่องราวต่างๆนานาอยากให้เธอย้อนมาชมมัน
ปวด เหี้ยมึงไม่ต้องถึงมือกูหรอกไอ้เหี้ยมือเพื่อนกูมึงก็ไม่ไหวละ
แต่มันก็คงเป็นเพียงแค่ฝันเพราะเธอไม่อยากจะทนกัน
ไอ้เหี้ยมึงเอาเพื่อนกูให้รอดก่อนไป
ความรู้สึกไม่จุกสัตว์เพราะความสัมพันธ์ถึงจุดหัก
เออให้เลยห้าศูนย์นะมึงโดนมันแน่ไอ้เหี้ย
บนโลกที่ไม่มีเธอในหัวสมองแม่งหลุดจากแต่เลือกจะเดินไปทิศทางไหนร่างกายยังไปไม่ถูกหลัก
มันอยากตายคา stream มาเพื่อนกูอะบอกให้มันหน่อยเลย
อยากหนีจากความเจ็บปวดแต่ว่าหัวใจฉันผูกกับรอยยิ้มและเลือนร่างกายที่ตัวฉันอยากจะซบมันภาวนาให้เธอเจอคนที่เขาเพียบพร้อมและครบครัน
กูตบนะเหี้ยถ้ามึงถ้าโป้ตายกูตบนะกูตบจริงด้วย กูตบจริงด้วย
ถ้าหากวันนี้เธอจะยืนยันจะลบมันตัวฉันก็คงทำได้แค่ยิ้มเพราะ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ตบให้ตายอ่ะ
เราผ่านมาเพื่อพบกัน motherfucker
ไม่ถึงมือกูหรอกมึงอ่ะกูบอกเลย แค่เพื่อนกูก็พอแล้ว
ใช่ไหม แต่ว่าฉัน
ตายกูวิ่งกูวิ่งตบจริงด้วยเม็ดเดียวให้หัวเม็ดเดียวอ่ะ <laughs> โอ้ยอยากชนห้าสิบว่ะห้าสิบอยากแตกว่ะมีเซตเดียวด้วยอยากแตกอ่ะ เฮ้ยเหี้ยตัวคอนตัวคอนอะไรอ่ะไอ้ควยไอ้ควย ตัวคอนเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยมันสั่งทำมาเหรอ ไอ้ที่ออมไอ้ที่ออมไอ้ที่ออมกูว่านะ แอดมินเหี้ยเนี่ย เฮ้ยมึงชนมึงจะชนห้าสิบตัวเท่าไหร่อ่ะบอกกูก่อนดิเพื่อน มีเซตเดียวนะบอกเลยมาดิ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
มา โป้ โป้รวมแบบนี้โป้คนละเซตโป้รวมนะ อยู่นี่มันอยู่นี่เดี๋ยวกูรอมันออกมา ออกมาดิออกมาดิตั้งโรมมาดิมาดิ มาดิไอ้ดอไอ้ควยไอ้ควยเหม็นมึงออกมาไอ้ควยเหม็น ควยเหม็นมึงออกมา มีเซตเดียวเนี่ยมากูอยากแตกอ่ะมา อ่ามาดิออกมา กูอยากแตกเนี่ยมีเซตเดียวเนี่ยมาดิ เอามาดิเอามันเอามันรวมมันรวมมัน รวมมัน รวมมันรวมมัน รวมมันกูวิ่งวิ่งอย่างไวเลยเฮียตัววิ่งอย่างไวเลยตัวโอ้ยโอ้ยกูตายกูจะกูจะตายโป้ยี่ตัววิ่งอย่างไวเลย ไม่ตายไม่ไม่จะตายกูไม่จะตายกู ไม่จะตายกู มันส่วนกูแน่ว่าแล้วโป้โป้ตีมาโป้ โป้ตีมา เสียงเฮียอะไรอ่ะ กูจะตาย เฮ้ยกูจะตายเพื่อน อยู่ไหนอะ เขาหัวเขาหัวเขาหัว เขาหัว เฮ้ยมันสวนมันสวนกูว่าแล้ว ว่าแล้วกูว่าแล้วแล้วมันเอากูจริงไอ้เหี้ย ตัววิ่งยังไวไอ้เหี้ย เราบอกสองนัดอะ มาดิมันจะตายมันจะตายหัวต่อไม่ตายเฮ้ยตัวมันโกงไปแล้วหัวต่อไม่ตายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยต่างทำอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยออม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  ไอ้ออมไอ้ออม แอดมินแอดมิน นี่มันปรับก๊อตมาปรับก๊อตมา กูจะตายโป้กูจะตายเซตแจก เฮ้ยไอ้เหี้ยห้าสิบอยู่ไหนวะ มีเซตเดียวด้วยแล้วกูมีเซตเดียวด้วย รัก ไหนวะ เฮ้ยกูจะตาย ไม่ตายกูไม่ตายกู กูรอร่วมให้กูรอร่วมให้อยู่ไหน เอ้ยมึงหนีทำไมอ่ะมึงหนีทำไมอ่ะโดนตีไก่กูดิมึงหนีทำไมอ่ะ หนีทำไมอ่ะมึงหนีทำไม มึงหนีทำไมอ่ะมึงหนีทำไมมึงหนีทำไมกูถามกูถาม สั่งทำหมอมานี่มานี่ มึงมึงหนีทำไมมึงหนีทำไมมึงหนีทำไม อยู่ชั้นไหนห้องไหนห้องกล่องเหรอ ลองมาลองมา ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายมึง ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะเฮียถึกไปแล้ว
มันไหลแต่ว่าปากกับยิ้มภาพที่ทึบซ้อนข้าในหัวกับวิ่ง
ไอ้เหี้ย ไอออมไอออมมาตัวควยมาเล่น
ข้าวของเธอควรลืมอย่าทิ้งผมก็ทำอย่างไรในเรื่องหลังจากนี้ผมก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งคนที่อยากเย็นคนอยากคนยืนผมไม่กี่กาผมไม่ปากผมชื่อผมจะทำอะไรไม่ได้ในเมื่อได้อย่างจนลืมโอเคยอมรับผมเป็นคน
มาตัวควยมาเล่น มันอยู่ไหนอ่ะ ตายนะ โอ้ยกูติด โอ้ยกูเออตาย
ผมมาเป็นคนที่คนดำลงเรื่องนี้ผมต้องจดจำคน
ตาย มาถ่ายมา
กัดฟันสู้สัตว์เองจำลงผมก็อยากเฝ้ามองดูการเติบโตของเธออีกคนให้ใจเธอไปทั้งใจแต่ว่าเธอนั้นต้องมาปลูกอีกดงผมว่ามันห่างไกลจาก
อยู่ไหน ถามมึงจะหนีไหม
คนที่แม่ที่คนจะหลีกจน
กูถามมึงบอกมึงจะหนีไหม
เธอคนที่สดใสทำไมวันนี้เปลี่ยนเป็นอีกคน
อ้าวว้าว พี่ออมไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนอะ เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวรวมให้ มันให้ไปมันให้ไป รอร่วมอยู่ รอร่วมอยู่เฮียตัวมันยังไหวเลยเพื่อน
ทำอยู่แบบเดิมแล้วทำไมยังไม่กลับต้องเห็นเธอมีน้ำตาเลยต้องเอากันให้พังและผมตามใครไม่ได้
ตัวมันยังไหวเลย มันยังไหวเลยไม่จะตายกูไม่จะตายกู
ยังไม่ทันที่ไม่เป็นไหนเพราะคิดถึงสิ่งดีๆที่เราต้องจากกันด้วยความให้ใจ
เฮ้ยหัวต่อไม่ตาย
เราเป็นแค่มนุษย์ที่พัดถล่มใต้จันทร์ถึงตอนนี้ผมจะยังไม่ดังแต่ผมอยากเขียนเพลงนี้ให้ฟังเรื่องที่ผิดมาทั้งชีวิตผมอยากจะหลุดให้พ้นตรงนี้ทำไมต้องออกห่างผมไม่ได้มีผลทั้งที่อยากอยู่กับคนคนนี้ได้อยู่กับคนคนนี้มันคงเป็นเรื่องที่สุขใจแต่วันนี้ไม่มีเธออยู่ผมก็ไม่รู้จะอยู่ไงแม้ว่าฟ้าจะไม่ค่อยเป็นใจแต่ว่าชีวิตผมนั้นมันก็ต้องเป็นไปอยู่กับควารู้สึกที่มันเยือกเย็นใจมันจะขอเป็นน้ำแต่เธอเลือกเป็นไฟให้ผมเป็นไฟที่ถูกกับน้ำขอให้เธอลงมา
ไอ้เหี้ยตัวไม่ยังโกงไอ้เหี้ยเบื่อว่ะ เหี้ยมึงเอาตัวอะไรมาเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลตัวทางทำอะไรอะเกิน หัวสองไม่ตายอะไรอะ ไอ้เหี้ยแอมมันปรับอะไรผิดแล้ววะ อยู่ไหนอยู่ชั้นไหน ชั้นไหนชั้นไหน มาดิ
มึงใส่กูเป็นกระสอบทรายเลย
ภาวนากับฟ้ามาอยู่ตรงนี้แล้วมันนอนหลับค้างความรู้สึกกับความจริงแล้วมันดันหักล้างอยากจะขอโทษเรื่องที่เคยผิดอ้อตอนนั้นผมไม่ค่อยใส่ใจจมอยู่ในโลกที่ถูกจะปิดอ้อผมเลยมาระบายใส่ไมค์และสรุปว่าเธอจะไปหรือจะมาหรือว่าเธออยากลาเธอก็แค่โบกมือยังไม่รู้เธอเป็นใครในสายตาตอนนี้เป็นผมชาตอนเธอบอกโบกมือ
ละ ตัด มาดิเอามาชนเอามาชนเอาเอามาเอามาเพื่อนกูยิงตาย โอ้ไอ้เหี้ยมึงเตะมันออกตี้ดิ เหี้ยโคตรลาวอ่ะไอ้เหี้ย กูไอ้เก็บตัวปืนไปไอ้เหี้ย บอกแล้วไม่ต้องตี้มันวอยอยู่ โอ้เหี้ยโคตรลาวอ่ะไอ้เหี้ย เหี้ย โดนจัด คุยกับเพื่อน โอ้ยเหี้ยโคตรลาวอ่ะ ขอคืนได้ไหมขอได้ไหม ขอได้ไหม โอเค จนเกิน เหี้ยแค่ห้าสิบบาทไม่มีตังค์ เดี๋ยวกูตบมึงอยู่เงี้ยไอ้เหี้ยออกไปดิควายเอาดิเหี้ยเอามาชนดิ โง่สัตว์ไม่เล่นหรอกไอ้เหี้ยถ้าไม่เอามาคืนกูอะ ก็ก็ออกมาวัดดิก็ออกมาวัดดิ ก็ก็ออกมาวัดดิโง่ไอ้ควายเอาของมาชนดิไอ้สัตว์ เหี้ยจนจัด ไปละ กูกูเล่นเอง มาดิ ได้หัวมาว่ะเพื่อน
เพลงที่แล้วก็คือความทรงจำแต่ความทรงจำเพลงนี้คือเธอเปรียบความคิดถึงให้เป็นความทรงจำรู้ว่าเจ็บแต่ยังจำยังไม่อยากลืมเลยเงินที่คุณเคยเลี้ยงเคยให้เคยยืม
เหี้ยเอาแม่งโคตรโง่ไอ้เหี้ย
ถ้าเธอต้องการผมจะให้คืนเธอเรื่องเมื่อคืนผมไม่ได้ตั้งใจ
อุ้ยเจ็บจุงเบย
โอ้กูรวบหัวสองเม็ดติดเลย
ลั่นกดโทรไปขอโทษเมื่อคืนเบอร์เพิ่งจะคิดได้ตอนที่เรากำลังจางที่เธอนั้นที่จบไปแต่พวกผมกำลังมาและผมเองจะยิ่งใหญ่ให้เธอฟังเสียงคำรามเธอไม่ต้องอยากกลับมามันไม่มีแล้ววันวานผมทำเพื่อตัวเองไม่ได้ทำไปเพื่อใครตัวผมเองไม่ได้สนเลยว่าใจเธอเลือกใครจบกันไปแล้วเธอจะพูดกันเพื่ออะไรเรื่องที่อยู่ข้างบนฟ้ายังต้องขับเคลื่อนไปให้เธอเก็บไว้ในใจอย่าไปเล่าให้ใครฟังจะไม่ถามเธอสักคำว่าตอนนั้นทำไมเธอนั้นดูใจดำจนเพื่อนถามเป็นไรกันที่ร้องไห้เพราะใครทำตอนนั้นผมแม่งคิดมากแม่งจมอยู่กันในวันที่รอเธอเดินจากไปแป๊บแป๊บแม่งผ่านมาแล้วเป็นปีเวลาแม่งเดินอย่างไวอ้อเธอเคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันทำไมตอนนั้นถึงทิ้งผมเธอไม่เลือกจะจำกันผมมันทำพังหรือว่าเธอไม่ฟังกันไม่ต้องห่วงผมยังจำกลับมายังทันแต่ไม่ต้องกลับมาจะดีกว่าคุณคงไม่รู้ปล่อยผมดาวมาปีกว่าความรู้สึกผมอดกลั้นเหมือนต้องสู้กับปีศาจแต่ว่าคุณอยู่สบายเราอย่าเจอกันดีกว่าอ้อ
ฮ่าฮะ ยิงไก่อยู่โดนกูรวบหัวติดกันเลย กูโดดไปอีกห้องอะ ไอ้เหี้ยถ้าไก่ไม่เก็บตัวไปนะไอ้เหี้ย ได้อีกเซตหนึ่งแล้วเนี่ย เว้ยแม่งแล้วแม่งดูอย่างไวเหี้ยตัว ให้ออมแม่งปรับตัวแจกดูช้าๆดีกว่าวะไอ้เหี้ย เหี้ยแม่งดูอย่างไวอ่ะไอ้เหี้ย ดูได้เกือบหมดอ่ะ
อะไรดูแลตัวเองให้ดีตอนที่มีเราอยู่ด้วยกันมันบรรยากาศไม่ค่อยดีทำไมไม่อยู่ด้วย เพราะผมกำลังจะได้ดี จะเอาเธอกลับยังไงเวลาก็ยังไม่ค่อยมี โอ้ย sunshine คิดถึงเธอเวลา ให้คิดถึงเหลือเกินไม่มีใครเลย ที่มันเหมือนเธอ อยากเจอกับเธอเหมือนเดิม อยากเจอเธอที่รักที่เจอยังรอเธออยู่ที่เดิม ตอนนี้เธอเจอกับใคร เธอเดินกับใคร มันคงจะไม่เหมือนเคย
อยากให้เธอ